คุณวัง มังชาย
พระเอกมาตรฐานริเกไทยเฉลิมชัยมาลัยนาค น้องนุ่นยาดาครับ รับบทเป็น
ขอคืนความรัก จากเธอ ตอนแรกที่เจอ ฉันก็รักเธอ หมดใจ
เฉย ใครครับ
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ
แบตนะครับ
เพราะว่าฉากนี้เป็นฉากสำคัญนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ไหว
มึงกับกูเจอดีแล้วแน่
แล้วนะ ขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี่เป็นหอย หัวหิน
โอ้โห นี่มึงจะเต้นหน้าศพพ่อมึงอะพระเจ้ากษัตริย์ชเวลองมีความพึงพอใจปรารถนาองค์หญิงธีรวรรณ
โอ้โหเดี๋ยว ถึงเขียนไงเนี่ย
ไอ้ต้น
เรียกอ่ะ
ถึงเขียนยังไง
โง่นักเอ๊ะ หอหีบสระอีถึง เขียนไปเลยตัวใหญ่ๆ ถึงมึงเขียนยากกูวาดเอาดีกว่ามั้ง
เหมือนกันเหมือนกันว่าเลย
วาดนะ
เออ
แค่ฟังเดี๋ยวเต็มแผ่นเลย
โอ้โห วาดยากเอาหน้าลงไปเลย
อ้าวไอ้ฮาเหมือนถึงเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนไหม
ไอ้ฮาบรรจงวาดซะตั้งนานโอ้ยไอ้หน้าถึง
นางเอกเสียงละมุนน้องนุ่นยาดาครับ รับบทเป็น สิริ
ถ้วย
ดีแท้ ก็แค่หอยทอด
อร่อยนะ
รสมัน
นะครับ
อย่าแต่ ในห้อง ร้องไห้ ทุกคน เขามา มองหมิ่น นินทาเช้า สาวสวยสิ้น ล้วน มนทิ นไปทั่ว คิดถึงผัวเก่าเศร้า ใจ มามีผัวใหม่ มองมัว
แต่แค่นั้นยังไม่พอนะจ๊ะแพรวจ๋า เสื้อผ้าหลุยส์วิตตองพี่ก็ซื้อมาให้เอาไหมจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลย แพรวนั้นยังไม่
ที่ กี่เที่ยว ทำไม เลือกหญิงคนเดียวกันอยู่ได้เถิดหนอ ขอร้องเถิดอละนน
ผมไม่ให้
มา
ระวังตัวนะ
ข้าชั่ว